ร้านทองแต่ไม่ร่างทอง
ระ อ๋อ
คิดว่าในอนาคตคงจะมีเพราะว่าทุกวันนี้คือเวลาที่เราจะต้องถ่ายรูปที่แบบเป็นซิกแพคแบบนั้นคือมันจะต้องมีการควบคุมอาหารมาเกี่ยวข้องแต่ว่าช่วงนี้ผมแบบ ทั้งวิ่งทั้งเข้ายิมอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เน้นให้ตัวเอง lean ก็จะต้องแบบก็กินเยอะเป็นปกติแล้วก็ ออกกำลังกายด้วยเพื่อเพิ่ม performance ให้กับตัวเองไอ้แจ็คถ้ามัน FaceTime มาเนี่ยผมต้องให้ทุกอย่างพร้อมที่จะคุย เพราะมันชอบแอบอัด
อ๋อ
มันชอบอัดแล้วไม่บอก
อ่า
เมื่อวานผมก็นอนทำหน้าอยู่แล้วมันก็โทรมาแบบ ยังไม่รับดีกว่า วิดีโอคอลมาอะไรอย่างเงี้ยพลาด 2-3 ครั้งแล้ว
แล้วเราทำอะไรทำไมถึงพลาด
ไม่ได้พลาดก็ถามก่อนมึงอัดปะเนี่ยมึงอัดปะเนี่ยอะไรเงี้ยผมก็ต้องถามเปล่าพี่เปล่าพี่พูดได้เลยผมแบบอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็เชื่อ
เออ
เพิ่งบอก <laughs> อัดเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยแต่หลังมาก็คุยกับแจ็คต้อง
อืม
safe safe แล้วมึงอัดป่ะกูถามจริงอะไรอย่างงี้จริงๆเขาจะอวดลูก
อืม
เขาดูบริสุทธิ์ใจด้วยนะแบบไม่ทวงไม่อะไรเลยแต่เหมือนเขาเหมือนจะสะกิดให้รู้ว่าแบบ
แล้วนะ
แบบมาแล้วนะอะไรเงี้ยคือไม่ได้ทวงแบบชัดเจนอะมี
เออ
sense เหมือนแบบมาสะกิดว่าผมอยู่ตรงนี้นะแล้วผมก็มีลูกแล้วนะ
อ่ะแล้วเขาเลือกถูกคนยังไงลูกร้านทอง
เออ
แต่เขาก็คือเป็นลูกค้ารายใหญ่ของผมเจ้าหนึ่งเหมือนกันคนเนี้ยเอาจริงผมก็อยากให้ทองนะ
อ่า อ่า
สำหรับแจ็ค
อ่า
แล้วนะ
พยานเยอะด้วย
ไม่ได้อัด
ไม่เป็นไรยังไม่ได้บอกน้ำหนัก
อ๋อ
โอเค เริ่มครับ ผมตื่นเต้นมากเลยวันนี้คนเยอะมากเริ่ม
อ่ะ ถามถึงเรื่องนี้ก่อนเพื่อนเพื่อนคุณเขาโชว์ซิกแพคร่างทองกันหมดแล้ว พี่เกรทเมื่อไหร่จะถึง
โอ้
เมื่อไหร่คุณ
คิวของพี่เกรทคะ
เขาสุดกันมากเลยนะ ของผมเนี่ยก็ผมคิดว่า มันจะต้องมีแน่ๆสักวันหนึ่ง แต่คิดว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้
ของพี่เกณฑ์นี่สีทองไหมคะ
สีทอง
คืออะไรวะ
โอ้ ร่างทองร่างทอง
ร้านทองแต่ไม่ร่างทอง
ระ อ๋อ
ก็คิดว่าในอนาคตคงจะมี
อ่า
ว่าทุกวันนี้คือเวลาที่เราจะต้องถ่ายรูปที่แบบเป็นซิกแพคแบบนั้นคือมันจะต้องมีการควบคุมอาหารมาเกี่ยวข้องแต่ว่าช่วงนี้ผมแบบ ทั้งวิ่งทั้งเข้ายิมอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เน้นให้ตัวเอง lean ก็จะต้องแบบก็กินเยอะเป็นปกติแล้วก็ ออกกำลังกายด้วยเพื่อเพิ่ม performance ให้กับตัวเองไม่ได้เอา lean อะไรเงี้ย
เห็นพี่บอยเขามีแล้วอยากจะ
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้อะไร
ก็จริงๆกับบอยเนี่ยเห็นพัฒนาการเขาตลอดผมก็นับถือเขามากเลยนะเพราะว่าหลังๆก็แบบมาเตะบอลกับผมด้วยจากปกติไม่ค่อยได้มาอะไรเงี้ย
ติดอะไรอ่ะ
แล้วเขาไม่เมื่อก่อนตอนที่
แป๊บนึง
<laughs> เราก็ชง
เด็กข้างบ้านเหรอ
ไม่หมายถึงเมื่อก่อนตอนที่บอยเขายังไม่ได้เข้าโปรแกรมอ่ะ
อ๋อ
เขาอาจจะไม่ได้มาแต่พอเขาเข้าโปรแกรมปุ๊บเนี่ยเขาต้องมีเรื่องของการออกกำลังกายที่มากขึ้นแล้วก็คุมอาหารที่มากขึ้นอะไรเงี้ยหลังๆก็มาเตะบอลก็ดูฟิตขึ้นดูแบบ
อ่าใช่ อืม
ดูผอมลงอะไรแบบนี้ใช่
เขาบอกว่าช่วงนี้การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขาด้วยอายุ
เขาพูดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ก็คือหลังๆมา ไม่เพราะว่าหลังๆมานี่ก็ลงชื่อเตะบอลตลอด
อ่า
แล้วก็เรื่องการกินเรื่องอะไรอย่างนี้ดูเขาจะเป๊ะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อ่า
เขาอยากจะเป็นวัย40ที่ดีที่สุด
ใช่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะอยากรักษาสิ่งที่ทำไว้ให้ได้นานๆอืม
อืม หรือเขามีอะไรแอบหรือเขามีอะไรแอบแฝงไหมว่าเขาจะต้องเตรียมตัวทำอะไรหรือเปล่า
เอออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะถามเรื่องแต่งงานเหรออะไรนะ
เอ้ย
ผมไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใช่ใช่
แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้เห็นพี่เกรท
ก็ถ้ามีโอกาสน่าจะสักวันน่าจะได้เห็นครับ
เราจะเดินตามสายใครสายอเล็กหรือสายไอ้บอย
อเล็กเขาสายเจ้าเนื้อ
อเล็กเขาบอกเขา
เออ
แล้วนะ
อเล็กเขาแบบตัวใหญ่อย่างเงี้ย
เจ้าเนื้อเขาเป็นเจ้าเนื้อเขาบอกว่า
เขา บอกว่าเขาจะไปสายหนุบหนับ
ผมเป็นสายบอย
อ่า
แบบ lean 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 แต่ว่าเดี๋ยวไว้ในอนาคต
อ่าทิ้งอเล็กไว้คนเดียวเลยเหรอ
อุ้ย
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องตามมาคนนั้นเขาเล่นกีฬาเขาแข็งแรงอยู่แล้วถ้าเขาแบบ ก็เขาทำรายการอาหารไงเขาก็เลยต้องแบบกินตลอดเวลา
อืม
กินตลอดอะคนนั้นอะกินเก่งเหลือ
อืม
enjoy เนาะ
เกินใช่ enjoy ก็เดี๋ยวสักวันถ้าเกิดเขาจะทำเขาทำได้อยู่แล้ว
อืม อืมจริงๆพี่เกรทหนักใจไหมาด้วยความที่ถ้ามันต้องเข้าคอร์สมันจะต้องอดนู่นอดนี่
ใช่ใช่
2 เดือน3 เดือน
มันต้องคุม
พูดกันตรงๆไม่หนักใจเลยเพราะผมอะเป็นคนกินง่ายคือผมเป็นคน คือกินแบบ
healthy อยู่แล้ว
healthy ใช่ใช่เป็นคนกิน healthy อยู่แล้วแต่ว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดกินในปริมาณเท่านั้นอ่ะ ผมจะไม่มีแรงที่จะไปซ้อมวิ่งจะไม่มีแรงที่จะไปเล่น weight หรือเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาที่ตัวเองมีความสุขใช่แต่ก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยตลอดเวลาใช่ครับประมาณนั้น
ถามถึงอาการเอ็นร้อยหวายที่ไปรักษาอยู่
อ๋อใช่
มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็จริงๆเริ่มตอนเนี้ยก็คือเจ็บเอ็นร้อยหวายแบบเรื้อรังหน่อยเพราะว่าจริงๆก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงก่อนงานฟุตบอลช่องนิดนึงก็มีทั้ง เตะฟุตบอลแล้วก็วิ่งด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้ก็ปิดกล้องไปหมดแล้วแล้วก็เราก็ออกกำลังกายเยอะเรียกว่าพักผ่อนน้อยดีกว่าแล้วก็ใช้ร่างกายเยอะจนมันส่งผลกระทบกับ เอ็นร้อยหวายสิ่งที่เราเคยเป็นมานานแล้วมันก็เลยเรื้อรังตอนนี้ก็เลยแบบ พยายามรักษาแล้วก็ train ความแข็งแรงให้มันมากขึ้น
มันต้องให้
เป็นที่ตรงจุดไหนครับพี่
ตรงเอ็นร้อยหวายครับ
อ๋อข้อ
ใช่ใช่ใช่เขาด้านเท้าซ้ายครับ
มันจะหนักไปมากกว่านี้ไหมอะคะ
อ่ะจริงๆมัน
คือตอนนี้ก็ออกกำลังกายไม่ให้หักโหมไม่ให้มันหนักมากแล้วก็ต้องไปรักษาอยู่เรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับสปอร์ตอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
ก็น่าจะได้เพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับร่างกายตัวเอง
อ่ะแล้วการเตะฟุตบอลมันไม่มีผลต่อข้อ
ก็ด้วยความที่เตะฟุตบอลด้วยครับแล้วก็ ซ้อมวิ่งด้วยอ่ะพอมันหนักเกินไปจนแบบเราพักผ่อนไม่เพียงพอกับสิ่งที่เราใช้อ่ะมันก็เลยเจ็บตอนนี้ก็เลยต้องค่อยๆกระเถิบความหนักให้มันไม่หนักจนเกินไป
อืม
ใช่เหมือนเพื่อฟื้นฟูเขา
แล้ว ไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดใช่ไหม
ยังไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดครับใช่
จริงๆจริงๆหมอบอกมีโอกาสหาย100%ไหมครับหรือว่ากลัวมันจะเรื้อรัง
จริงๆหาย100%แน่นอนครับแต่ว่าเพียงแค่ต้องใจเย็นต้องใช้เวลาเพราะบางครั้งพอแบบเราจะรู้สึกว่าพอเราเล่นกีฬารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นแล้วนะพอมันดีขึ้นแล้วนะถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันหนักมากเกินไปอีกอะการรักษาที่มันกำลังจะหายอะ มันจะกลับย้อนไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
นับหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากอย่างหนึ่ง
อืม อืมนอกจากกีฬาไม่มีปัญหาและกิจกรรมอื่นมันมีปัญหาไหมครับ
ใช้เวลา
กิจกรรมอื่นไม่ค่อยได้ใช้ข้อเท้าเท่าไหร่
อ่าใช้อะไรครับ
อะไรเงี้ยอาทิเช่น
เอออาทิเช่น
อะไรอะ
อาทิเช่น
อะไรอะ
เอ้าก็เล่นก่อน
ซิทอัพ
ไม่ไงก็แบบ
นู่นเลยเออ
ซิทอัพหรือว่า
เออ
ขาย
ยกอันเนี้ย
สควอตอะไรเออ
ละครอะไร
แต่พอผมไม่ได้ใช้ข้อเท้า
อ่า
ออกอีเวนต์
ออกอีเวนต์ร้องเพลง
เออ เอ
เล่นโซเชียลอะไรเงี้ยผมไม่ได้ใช้ข้อเท้า
แล้วต้องใช้ระยะเวลารักษานานไหมคะกว่าจะมัน100%
ถ้าเอาจริงเลยก็ประมาณนับจากนี้ไปก็จะน่าอีกจะประมาณ2 เดือน ใช่แต่ก็จะเห็นออกกำลังกายเบาๆไปเรื่อย
ใช้รัก ด้วยอะไรคะรักษา
ๆก็ไปตอนนี้ไปรักษาที่หมอเมย์อยู่ครับใช้เขาเรียกว่าใช้ shock wave เป็นคลื่นเหมือนเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ใช่ใช่
วิทยาศาสตร์
ใช่ครับใช่ครับ
ถามถึงเรื่อง
ให้อะไร ให้อะไรลูกแจ็ค
อะไรนะ
ลูกแจ็ครับขวัญ
กว่าหลานอะไรเงี้ย
น้องคากิ
อ๋อเมื่อวานมันก็ FaceTime มาหาผมนะ
ทวงอะไรเขามาทวง
อันนี้คือ มาอวดหลานหรือมาทวง
โดนด้วยเหรอ
คือแจ็คเนี่ยเดี๋ยวขอพูดเลยไอ้แจ็คถ้ามัน FaceTime มาเนี่ย
เออ
ผมต้องให้ทุกอย่างพร้อมที่จะคุย
เออ
เพราะมันชอบแอบอัด
เหรอ
มันชอบอัดแล้วไม่บอก
อ่า
เมื่อวานผมก็นอนทำหน้าอยู่แล้วมันก็โทรมาแบบ ยังไม่รับดีกว่า วิดีโอคอลมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยว
แสดงว่าเราเคยพลาดมาแล้วครั้งหนึ่ง
พลาด 2-3 ครั้งแล้ว
แล้วเราทำอะไรทำไมถึงพลาด
ไม่ได้พลาดก็ถามก่อนมึงอัดปะเนี่ยมึงอัดปะเนี่ยอะไรเงี้ยผมก็ต้องถามก่อนขอโทษนะครับมึงอัดปะเนี่ยแล้วแจ็คบอกเปล่าพี่เปล่าพี่พูดได้เลยผมแบบอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ตอนแรกผมก็เชื่อ ผมบอก <laughs> อัดเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยแต่หลังมาก็คุยกับแจ็คต้อง
อืม
safe safe แล้วมึงอัดป่ะกูถามจริงอะไรอย่างงี้
แล้วโดนล่าสุดโดนขออะไรคะ
จุดประสงค์ที่เขา FaceTime มาคืออะไรอะคะ
แล้วจริงๆเขาจะอวดลูก
อ่า
เขาดูบริสุทธิ์ใจด้วยนะแบบไม่ทวงไม่อะไรเลย
สัมผัสได้ยังไงว่าเขาบริสุทธิ์ใจ
แต่เหมือนเขาเหมือนจะสะกิดให้รู้ว่าแบบ
คอแล้วนะลูกมาแล้ว
เออ แบบเออมาแล้วนะอะไรเงี้ยคือไม่ได้ทวงแบบชัดเจนอะ
อ่า
อ่า
เหมือนแบบสะกิดสะกิดพี่
ให้ลูกกดดัน
ผมนะผมนะเออมีลูกแบบเหมือนที่พี่เคยบอกไว้ไง
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่เรามี sense ใช่ไหมว่ามาแล้วเนี้ยตรง
มี sense เหมือนแบบมาสะกิดว่าผมอยู่ตรงนี้นะแล้วผมก็มีลูกแล้วนะ
อ่าแล้วเขาเลือกถูกคนยังไงลูกร้านทอง
ร้านทองด้วย
เออ
แต่เขา
เขาต้องกวักแล้วแหละ
ก็คือเป็นลูกค้ารายใหญ่ของผมเจ้าหนึ่งเหมือนกันคนเนี้ยแต่ก่อนที่จะให้โชว์ลูกก็โชว์แม่ก่อนเลยให้ผมสวัสดีแม่เขาก่อน
อ่า อ่า
เออบอกให้ดูน้องคากิใช่ป่ะ
แล้วในใจเรา
เออ
แพนกล้องไปทางแม่ เออ
แล้วในใจเราจะซื้ออะไรให้ระหว่างทองกับแพมเพิร์ส
น่าจะเป็นเอาจริงผมก็อยากให้ทองนะ
อ่า
สำหรับแจ็ค
อ่า
สำหรับแจ็ค
หมดแล้วนะ
พยานเยอะด้วย
เขาต้อง
ไม่เป็นไรยังไม่ได้บอกน้ำหนัก
อ่า
อ๋อ
แต่ยังเมื่อไหร่ยังไม่รู้รอ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวรอเจอตัวก่อน
อ่า
อืมพอเห็นลูก
ใช่
แต่ไม่เสียชื่อพี่เกดแน่นอน
แล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ไม่เสียชื่อแน่นอนครับ
พอเห็นลูกเขาแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เกด
น่ารักนะน่ารักมากน่ารักมากเห็นแบบเห็นภรรยาเขาเห็นตัวเขาใน part ที่ มีลูกอ่ะ เอาจริงผมกับแจ็คก็คือเหมือนทำงานกันมานานแล้วอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ว่าแบบ รู้สึกดีใจกับเขาอ่ะ เห็นเขายิ้มเห็นเขาคุยกับผมแล้วแบบเขาทำนู่นนี่นั่นอยู่ แบบต้องจัดของจัดอะไรอยู่กับภรรยาและลูกกับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยดูเขามีความสุข
เห็น moment ความเป็นคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ก็ดีใจกับเขาจริงๆครับ
อยากมีไหม
มีบ้างไหม
ว่าแล้วว่าแล้วเชียวมา
ปูมาขนาดเนี้ย
โอ้
เออ
จริงๆเหมือนจะจบแล้วด้วยนะเมื่อกี้
นู่นนู่น
ได้ต่อ
ยังครับยัง
เออ
ใช่ใช่
ยังคือยังไม่มีลูกยังไม่มี
ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิด
ลองคิดนิดนึงคิดนิดนึง
เดี๋ยวคิดเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากัน
เออ
คนเยอะเหลือเกินเลยวันนี้
เออ
แป๊บนึงเราจะกังวลอะไรเนี่ยเราต้องไม่ต้องเป็นอย่างเงี้ย
เออ
ไม่
เราดูผิดปกติมีพิรุธมาก
เราดูเหมือนมีอะไร
เหมือนมีอะไรจะบอก
วันนี้อะไรอยากจะบอกมีแฟนแล้วหรือว่ามีความรักหรือมียังไง
เออ เออ
ไม่มีอะไรแค่รู้สึกว่าเป็นการโปรโมทละครที่ยิ่งใหญ่
อ๋อ
เพราะว่าตั้งแต่โปรโมทละครมายังไม่เคยเจอขนาดนี้ไงเป็นการโปรโมทละครที่ยิ่งใหญ่เฉยเออ
บอกอะไร
ใช่ใช่
ไม่มีงานวันเนี้ย
เออ
เออนี่ก็ไม่อ๋อ
ไม่ ไม่เลิกรักนะไม่เลิกรักนะ
ไม่มีงานใช่ไหมอ่ะไม่มีเหมือนกัน
เลิศ
โอเค
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ